สวัสดีครับ ออกมาทงหน้าออกมาหน้าก่อนมื้อนี้นะครับ อืมเฒ่าพ่อว่าอยากได้รถใหม่ว่าซั่นก็เลยอันซื้อรถใหม่มาให้เพิ่นได้ดาวรถใหม่เพิ่นได้บัดนี้นั่นเด้เอิ้นเล่าแหน่แม่นอยู่บ่ยะหำดาวรถใหม่มาให้แล้วเด้นี่ซื้อรถใหม่มาให้แล้ว <laughs> เขาเมื่อในบ้านว่าเห็นเพิ่นว่าอยากได้รถใหม่ว่าซั่นก็เลยซื้อมาให้นี่ครับพี่น้องรถใหม่เฒ่าพ่อคันใหม่เลยนะครับ สองพันห้าร้อย บาทว่าซั่นนะครับซื้อมาแต่เขมราฐก็เลยว่าสิเอามาให้เพิ่นคันเก่ามันห่างว่าซั่นจักเด็กน้อยเอาไปเฮ็ดจังได๋ห่างซื้อมาให้ใหม่แน่ว่าซั่นบ่พอปีอยู่พี่น้องคันเก่านั่นอันนี้คันใหม่เด้นี่ซื้อมาใหม่อีกเอ้ยพอได้อันอยู่หญ้าให้งัวแล้วว่าเออเอิ้นลามาเอาเด้อบ่ได้เอารถข้ามไปฟังพุ่นมันไกลมาเอาซีนงัวไปลาบเด้อซีนงัวมาให้อยู่เด้นี่มาและบ่เอาปลาแดกปันกันผู้ละปุก
บ่มื้อน่ะเจ้ามีเงินอยู่บ่
บ่มีแนวฝาก
เจ้า
โอ้ยหายังคือเขียวแต่ตัวนั้น
เจ้า
หญ้าพยายามเราตัดอยู่สนให้นี่
เอาปันกันผู้ละปุกให้เราน้ำปุกหนึ่ง
โอ้
ว่ากันบ่มีเงินบอกข้อยเอาอยู่บ่ฟังเพิ่นไปขอโทษขอเงินเขากลัว
ปลาแดกตอน <laughs> เออมาแล้วบ่
มาแล้วนี่
ลัดทวงมาแล้วจังว่าโอ้ยสนอกเราอ่านซื้อมาให้บ่ทันได้พอปีอยู่จังไดให้เขาเฮ็ดมุนเบิดล่ะเพิ่นเขาเมื่อตัวว่าหั่นมีกางเกงขาสั้นซื้อมาให้พ่อแหน่เพิ่นว่าเขาถึงเอาเสื้อเอากางเกงให้พร้อมออกมาฮอดก่อนข่อยตีสั่นข่อยคาไปไปเขมราฐอยู่
ว่าขายงัวแม่โคมนี่แม่แดง
โอ้ยงัวก็ขายยากบ่รู้ไงหำเอ้ยแต่ของข่อยก็ยังสี่ตัวน่ะไงหำว่านเข้าละบ่นี่ว่านข่อยคือล่วงลุยซั่นนี่โอ้นั่นยาบ่นั่นโอ้จะข่อยจะงัวเต็มอยู่บ้านนี่ขายก็ขายบ่ได้ผู้ใดก็มีแต่คนอยากขายเทิงงัวเทิงข่อยป่นครับเถียงป่นถ้าพ่อมาแล้วว่าอยากได้รถใหม่ว่าซั่นคันเก่านั่นให้เด็กน้อยไปอยู่มุนเบิดแล้วบรรยากาศตรงหน้าคือหอมดีแท้เนาะโอ้ยบ่มีแมงดาบ่มีแมงอันอันนี้บ่คือบ่สวนเบิ่งแน่จะมีแมงดาน้อยมีแมงละง่ำบ่จักมีหวกอยู่บ่จัก
บ้านบ่ได้กินอยู่ง่วงนอน
มันบินมาต่ำมานี่ได้หลายโตแล้วตัว
บ่
อืม
ง่วงนอนบ่ได้กินอยู่ดอก
ปลาแดกตอนเอามาตอนพุละปุกพุ่นน่ะเปิดออกเบิ่งดูใส่โตมันเป็นจังไดดิบโลดนะ <laughs> ของเจ้าตัว <laughs> ให้เราไหม
โอ้ย
ให้พี่น้องเบิ่งโตมัน
ย่านมันเข้ม
แมงวันยายแมงวันบ่เข้มดอก
โอ้ยย่านมันมืออันแสบมือไปไปหาแนวมาคนก่อนไหม
บ่ สิเบิ่งโตมันเด้ซีนอยู่ในหน้ารถไว้หำเอามาไหมมาปั่นกัน
มันมากินโลด เบื่อซีดนี่เด้อ
เบื่อสิ้นบ่
เบื่อได้เมื่อง่วงจะตื่มตาย
งัวตายอีกแล้ว
กองขาตายก็เอาอีกสามสามคนนั่น
เฮ็ดพูดอีกบ่
พันอันนี้
โอ้ยมีแต่งัวอัน
สามคนพันหนึ่งจะได้เอาไม่ได้กูเลย
ของขาเจ้าของตายไป
อืม
นี่เดี๋ยวตอนมันบางทีเอาขึ้นมาพี่น้องเบิ่งดู
หลานอยู่กรุงเทพไม่ฝาก
ตอนบักใหญ่ยังแต่คน
นี่ครับพี่น้องตอนมัน
ไปลูกกรุงเทพ
อืม
หยิบน่าใหญ่กว่าคือขั้นมือเลย
หลานก็ได้
อืม
อืมสี่กี่บาทเด้
อืมอืม
พูดน่ะ บางทีละตอนปลาเบิ่งตั้งขางดู
อืม
เว้ยคักขนาดเลยเอาเอาเจอพี่น้องเพิ่นอยากสร้างมาจะได้ปลาแดกตอน
อืม อืม อืมอืมอืม
นัวบ่อืมแจ๊บปับปับ
นัวอยู่แซ่บแซ่บ
อันนี้พ่อใหญ่ตุนเอาขึ้นเมื่อเถียงเถียงตัวนี้จะเอาไว้กิน ไปส่งเฮ็ดเพาะกะโอ้ยบริษัทส่งกะงดรับซะก่อนเด้อว่าซั่นมันล้นโพด เลยได้ส่งเคอรี่ได้มื้อนี้ใส่กล่องโฟมเอาจังว่าจักอัน
มื้อนี้ไปเฮ็ดพออีกบ่ตะแลง
มื้ออื่น
เออเอา
มื้ออื่นสั่งเขายี่สิบโล
กูโลนึงนะ
ครับครับเดี๋ยวมาให้
มาเป็น
เดี๋ยวมาฝากเดี๋ยวมาฝาก โอ้ยเฟืองมันคือย่างหลายแท้ของข่อยคือสิเบิดละเฟืองนี่ อ่า เฟืองมันคือย่างหลายแท้ เสียนงัว กินเสียนหลายเปิดบ่เจ้า ก็จะเสียมาลาบมื้อแลงซั่น มาเด้อมาเอารถใหม่เด้อเนี่ย อึบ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  อืม ดาวรถใหม่ให้เพิ่น <laughs> บ่แม่นดาวดอกซื้อสดผู้ใดเด้อเนี่ย <laughs> เบิ่งที่ของเจ้ายังใส่ได้จักปีละของเจ้านี่
สองปีนี่เลย
สองปีแล้วของข่อยยังปีบ่เดียวก็บ่ฮอดมุ่นบ่แหละ เงือดหลาย
ปีนึงนี่เขาก็ได้ปีนึงสองกับปีนี้นี่
นั่นแหล้วมันก็ถือว่าสองปีของข่อยยังสองปีกับสองคัน
อืม
มันบ่ไหวได้แนวนี่
บ่กำกับแต่แท้ได
มันเบิดงวดอยู่ได้หันงวดมันเบิด
บ่ไหว ดาวบ่เด้อนี่ใครอยู่ข่อยซื้อสด
บ่ทันบ่ทันเบิดหัว
สี่สองพันเอ็ดสองพันสอง
เอาอันนี้ให้เพิ่นคันว่าบ่กินคันกินสิแบ่งให้
เออ บ่บ่เอาบ่บ่ให้เรากินโลด
เอาไว้ล่ารถ
อยู่ในรถยังโลนึงสิบัด
อือฮึ
เราเห็ดกิน
ใครอยู่มันลงอยู่สองร้อยหกสิบ
ต้มอยู่หั่นก็ต้มอันนี้แหละหั่น
โอ้กินหอมหอมนี่
ต้มเปื่อยนะหั่นต้มแต่เช้า
เออ
เปื่อยละหั่น
กินนี่ครับพวกกำลังต้ม
โอ้ยเมื่อยท้องเมื่อยใส่ กินแต่เห็ดกัด
ไปอัน หาอันพ่อใหญ่อันมื้อเช้าก็ชวนไปหามขาหัวโอ้ยเช้าเช้า
นี่อยากเอาอีแตกนี่แนวนี่มันจะคักนี่
เอา
เอามาบ่พอปีอีกแล้วเนาะ <laughs> ลูกน้องเพิ่นก็สิลุยมุ่นอีกแล้ว
ที่นี่ขายสามหมื่น
แต่ว่าเว้านี่ไม่ใช่นี่แล้วมันนิยมไปได้เพิ่นน่ะโอ้ย
เอาล้อนี่ล่ะซะก่อน พอได้เราได้พ่วงใส่มอเตอร์ไซค์เรา
อันนี้บ่ได้กล้าก้อยไก่มันดอกมีแต่พ่อใหญ่ลอยนั่นล่ะอยู่
เหลืองัวสี่โตพี่น้องอืม วันที่แปดเวลาจังสิได้ไปล่ำอีกบาทนี่อืมเอาลงให้เล่าก่อน โอ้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  เอารถใหม่ไป ซื้อแต่ล้อนี่ปีละคันปีละคันนี่ <laughs> ปีกายก็คันหนึ่ง เอา จากมาแก่หยังละ ผู้ใดละเอื้อนเอาไว้จะมาแก่หยังวะซั่น เอา มามาเอา
ปลาแดกกับศีล
ปลาแดกกับซีนอีก
ไปหันเอาไว้
จักแล้วมันขันแหนนบ่บุ
ปัน
น่าอยู่ร้านมันเนาะ
ลูกอัดมันนั่น
อย่าก็ไปเฮ็ดมุนอีกเด้อบาทนี่
ปลาแดกนะ ข้าวเหนียว
ปลาแดกกับซีนมาใหญ่
ปานเงินมันก็จะไหน
ซื้อปีละคันบ่ไหวเด้เนาะพ่อใหญ่หำ <laughs> เออ
กินเอาไปลาบ
กินไปศีลเลยก็ปลาแดกกันไปกินหลายแน่อื่นนะ
<laughs> ขาดเงินบ่เอาอยู่บ่จักห้าร้อย
ห่วยมันหน่อยโพดก็สิว่าแหละ
เอาไว้เนาะ ว้ายมีเงินอยู่ห้าร้อยค่าถุงอยู่นี่ เดี๋ยวเงินให้ก่อนสอน ฮ้อนแดดหลาย
อันคือเรื่องปลาแดกตายเถอะ
จะว่านเบิดแล้วบ่เขาเจ้าน่ะเนี่ยหำ
นั่นได้ว่าเลย
บ่ได้ว่าน
กูจะว่าได้มัน
เอา
แล้วดำเอา
กา
พอได้ซื้อยาสูบ
บ่ได้ว่านดำเอานั่นเด้กล้าตกนั่น
ยาสูบ ยาห่อ ยาพัน
จักหน่อยก็ได้ดำ
เจ้าขันไม้โลดมันคงเคียงอยู่นั่น บางทีล่ะโคงเล็กโคงเล็กอยู่
อาเขาหันน้อยเดียวแล้วเขาหันบ่ได้เนียน
ทางในมันขันไหนซ้ำบ่บุนี่
นี่ยืนเคยเนียนเด้ อยู่บ่
มันคือเป็นโคงเลงโคงเลงจังซั่น
ล้อมันหน่อยเนาะคันล้อตัวนี้เนาะ
เออ
อีหลีแม่น่ะมันคนละล้อได้กับตัวนั้นนั่น นั่นจะเบิ่งสินั่น
เขาระเบิดบ่
เออล้อเนาะล้อมันน่ะตีนมันน่ะน้อยล้อมันน่ะ
บ่ล้อมัน อันนี้มันล้อมอไซค์เว้ย
เอออันนี้ตัวนี้มันล้อมันก็ใส่อันนี้
เจ้าล้อมอไซค์มาใส่เว้ย
บ่ซื้อมาน้ำเขาหรอไดเออ
บ่
เกี่ยวก็ว่าไว้เกี่ยวเลย
เกี่ยวผัดบ่เอาละบาด
อันนั้นล้อมันน้อย เอา พอได้ใส่รถใหม่
ได้ตีนก็ประเด็น
<laughs> ได้สิก็ประแดกได้เงินไปแล้ว
งัวสิบ่ได้กินเด้
อืม
เกี่ยวหัวกินเด็ดหยางหยา
ตัวไหนสิขายนั่น โคมไหน
นั่นเด้เดี๋ยวคุ้ม
อยู่คอกนี่บ่
ต่อ
เดี๋ยวไปซ้อมมึงให้
บ้าไปเสร็จแล้วพ่อยาม
พอยามอยากขายง่วยแล้วของข่อยก็บ่ขายบ่ได้แล้วล่ะเศร้าบ่ขายแล้ว เมื่อยแล้ว
ไอ้ทำบ่เอา
ขายบ่ได้ก็บ่ขายดอกเมื่อยแล้ว
กล้วยแล้วกล้วยได้สิแล
นี่ตนงัวถือกหลายก็ดี นี่บ่โอ้ยเนาะ มันถือกหลายบ่ขายดอกลิตนงัวแล้ว มีแต่ตัวงามๆแม่งัวไหม อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ขออนุญาตเอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นสิไปเอาเห็ดเพาะมาล้าง นะครับส่งก็ส่ง รถเย็นกับจังไดบุมื้อนี้ก็ดีเพิ่นว่าหลุดหยุดระงับไว้ซะก่อนว่าซั่นมันของอังหลายว่าซั่นโอ้จักสิว่าจังได เอาเดี๋ยวจังว่ากันพี่น้อง ครับผม